สวัสดีครับวัชระซาวด์ครับผมพามาดูเครื่องปั่นไฟครับเตรียมจัดส่งให้ลูกค้าครับเป็นเครื่องปั่นไฟขนาด 140 แอมป์ครับ แล้วก็เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ4จังหวะ ขนาด 8.5 แรงครับ สตาร์ทกุญแจนะครับสตาร์ทกุญแจครับสวิตช์สตาร์ทตรงนี้นะครับ ก็ เครื่องยนต์ 8.5 แรงครับ เป็น เครื่องยนต์เบนซินนะครับเบนซิน นะครับ ก็ ต่อสายไฟนะครับ ก็สวิตช์ ปิดเปิดชาร์จแบตนะครับนี่ก็ไฟสถานะนะครับ ไฟของไฟชาร์จนะครับ แล้วก็ สายไฟนี่ เบอร์ 35 ครับใช้ เป็นทองแดงแท้ครับแล้วก็ต่อหางปลาให้เรียบร้อยครับ รอ ไปติดตั้งกับ แบตเตอรี่นะครับ สายลบสายบวกครับ สายลบก็ ทองแดงแท้ครับเบอร์ 35 ครับ นี่ก็ เจาะรูครับ เพื่อที่จะให้นำไปติดตั้งกับนี่ครับกับ เครื่อง รถแห่หรือว่า เป็นตัวยึดนะครับตรงนี้ครับ ยึดฐานนะครับเจาะรูไว้ให้เรียบร้อยครับราคาเครื่องนี้ก็อยู่ที่ 8,900 บาทนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามหรือสั่งทำได้นะครับผม